มิตรภาพสู่รุ่น สี่คู่ดาราเพื่อนซี้เป็นเพื่อนกันยันรุ่นลูก เริ่มกันที่คู่เพื่อนซี้เนยโชติกาและกระแตศุภักษร เป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่สนิทกันมากๆ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นคุณแม่สุดแซ่บทั้งคู่ ด้วยความสนิทจากรุ่นแม่ ส่งต่อมาที่ลูกชายสุดหล่อน้องอาคินและน้องเจ้าคุณ สองหนุ่มน้อยที่รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กๆ จนปัจจุบันมิตรภาพของสองครอบครัวนั้นก็ยังคงแน่นแฟ้น และหากมีเวลาก็จะพาลูกๆนั้นมาทำกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ และเมื่อไหร่ที่คุณแม่ทั้งสองโพสต์รูปสองหนุ่มน้อย ก็ทำเอาเหล่าบรรดาพี่ป้าน้าอาหลงไม่ไหวเลยทีเดียวล่ะครับ ชาคริตแย้มนามและเลแม็กโดนัลล์สองพระเอกดังแห่งยุค เก้าสิบ ที่หลายคนนั้นอาจยังไม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะทั้งคู่เคยเป็นนักกีฬาฟุตบอลเยาวชนทีมชาติในทีมอายุ สิบเอ็ด ปี ของยุวชนทำลงไทย สโมสรชุดรองแชมป์โลก กระทั่งตอนนี้มิตรภาพยาวนานเกือบ สามสิบ ปี จนตอนนี้แต่งงานมีครอบครัว และที่สำคัญน้องโพและน้องมิก้ายังเป็นเพื่อนสนิทกัน เรียกว่าเป็นเพื่อนกันยันรุ่นลูกเลยทีเดียวครับ นานา ไรบีนา และพอลล่า เทเลอร์ เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าแม่นานาและแม่พอลล่านั้นเป็นเพื่อนซี้ที่สนิทกันมาก และเป็นมิตรภาพที่สวยงามแห่งวงการบันเทิง ที่หลายคนนั้นรู้จักกันดีในฐานะสมาชิกของแก๊งนางฟ้า นอกจากรุ่นแม่ที่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้ว ลูกสาวคนสวยอย่างน้องไลลาและน้องบีน่ายังเป็นเพื่อนกัน และมีออกงานอีเวนต์ถ่ายแบบมาด้วยกันตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนล่าสุดโตเป็นสาวสวยสะพรั่งทั้งคู่ เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพจากรุ่นสู่รุ่นจริงๆเลยล่ะครับ ปิดท้ายกันที่อ้อมพิยดาและมอสปฏิภาณเป็นคู่จิ้นในอดีตที่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในปัจจุบัน เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องร่วมวงการบันเทิงที่มีความซี้ปึกตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกอย่างน้องสโหนและน้องนาวา สองสาวที่อยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน และถ้าหากมีเวลาได้เจอกันเมื่อไหร่มักจะมีกิจกรรมร่วมกันอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สู่รุ่นลูกอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ